อยากรู้หรือไม่ครับว่างวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 คุณมีดวงชะตาจะถูกหวยรวยเบอร์หรือไม่ ท้ายคลิปนะครับผมมีตัวเลขมาฝากครับสำหรับคนที่ชื่นชอบความเสี่ยงครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ อยากรู้หรือไม่ครับว่างวดวันที่ 1 กรกฎานี้คุณมีดวงชะตาจะมีโชคหรือไม่ ถ้าอยากรู้ครับวิธีการครับ ง่ายๆ เลือกไพ่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 นะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ครับแล้วบอกครับว่าคุณเลือกไพ่ใบไหน ผมจะออกคำพยากรณ์นะครับ ถ้าคุณได้ไพ่ที่ดี ให้คุณพิมพ์ว่ารับคำพยากรณ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไพ่ไม่ดีให้พิมพ์ว่าไม่รับคำพยากรณ์นะครับ ทางนี้ผมจะบอกตัวเลขในดวงชะตาคุณแล้วก็วิธีการแก้ดวงแล้วก็วิธีการเสริมดวงให้กับคุณด้วย ถ้าคุณชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาละครับสำหรับคนที่เลือกไพ่เบอร์ที่1นะครับเบอร์1นะ ถ้าคุณเลือกไพ่เบอร์นี้นะครับเขาบอกว่า ดวงชะตาของคุณมีดวงชะตาจะมีโชคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคู่ครองว่าคู่ครองคนรักจะเอาโชคลาภมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแฟนให้ซื้อกับเพศตรงข้ามเอาไว้ เลขนำโชคในดวงชะตาของคุณคือเลข 72 หรือว่า 42 นะครับ ถ้ามีโอกาสทำบุญเสริมดวงนะครับ กับโรงพยาบาลโรคหัวใจทำเลยนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่เบอร์ 2 ครับ โชคลาภคุณไม่มีครับสำหรับดวงชะตานี้เขาบอกว่าบ่อยครั้งครับที่คุณเลือกนะครับ ว่าจะซื้อแล้ว ปรากฏว่าคุณไม่ซื้อไปซื้อเลขตัวที่เพื่อนบอก เลขที่คนนั้นคนนี้มาบอกก็เลยไม่ถูกนะครับ ครั้งนี้ก็จะซ้ำรอยแบบนั้นแหละครับ ก็อย่าเปลี่ยนใจอย่าเปลี่ยนไปอย่าเปลี่ยนมาเลขนำโชคของคุณคือเลข 69 นะครับ ถ้ามีโอกาสทำบุญโรงพยาบาลโรคหัวใจดีนะครับ แล้วก็ที่บ้านนะครับ ประตูหน้าต่างคุณมันฝืดนะครับ หยอดน้ำมันให้มันอย่าดังเอียดอาร์ตกับให้มันมีความลื่นนะครับ แล้วก็จะดีขึ้นนะต่อมาคนที่เลือกไพ่เบอร์ 3 ครับเขาบอกว่าคุณมีดวงชะตาจะมีโชคมีลาภครับสำหรับในงวดนี้ เลขนำโชคของคุณคือเลข 64 กับ 94 64 กับ 94 นะครับเขาบอกว่ามีดวงชะตาจะได้รับเงินหมื่นเงินแสนนะมีดวงชะตาแบบนี้ ก็แนะนำแบบนี้ครับ ถ้ามีโอกาส ทำบุญเสริมดวงด้วย ลงที่เขาเรียกว่าทำบุญพวกเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณ หรือทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้นะครับ ต่อไปคนที่เลือกไพ่เบอร์ 4 ครับนะไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคครับเขาบอกมีดวงชะตาโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามา เลขนำโชคในดวงชะตาคือเลข 48 แล้วก็ 43 นะฮะถ้ามีโอกาสเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสให้ทำบุญนะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของคนแก่คนชรานะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณ ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ซื้อข้าวซื้อปลาซื้อขนมซื้อน้ำพูดดีๆกับท่านครับนำโชคมาให้ ต่อไปครับใบสุดท้ายใครที่เลือกเบอร์ 5 ก็บอกว่ามีดวงชะตาจะมีโชคเช่นกันนะฮะมีดวงชะตาจะมีโชคเช่นกัน ถ้าคุณไปเที่ยวไปกินข้าวไปนอกบ้านแล้วมีคนเขาเอาหวยมาให้นะยื่นใส่มือคุณ คุณรับซื้อไว้เลยครับ เลขนำโชคในดวงชะตาคือเลข 7 8 แล้วก็ 73 ขอให้คุณโชคดีในงวด